โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Yois Official นะครับผมก็วันนี้นะฮะเราเอาเกมฟรีที่ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะชอบเนี่ยมาให้ได้ลองเล่นกัน คือจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เกมใหม่เลยนะ มันเปิดบน Epic Game Store มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ แต่ว่าช่วงที่ระหว่างที่ผมอัพโหลดวิดีโอตัวนี้ลงไปบนช่องของผมเองเนี่ย เกมก็น่าจะเปิดเล่นฟรีบน Steam แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใครที่อยากเล่นก็สามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้ฟรีๆนะครับ กับเกมที่มีชื่อว่า Rogue Company นะครับผม เกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมแบบ Competitive Shooter นะครับ ก็แบ่งเป็น2ทีมยิงกันเอง ยิงสู้กันเองนะครับ ก็เหมือนเกม Fighting เหมือนเกม Shooting ทั่วไปเลยนะครับ ก็ เป็นแนวเกมที่จะว่ามันเก่าก็เก่าแหละแต่ผมมองว่าเกมนั้นมันทำมาสนุกมากนะครับเดี๋ยวมาดูหน้าจอเกมกันนะครับ ก็เกมนี้จะมีตัวละครนะครับที่มีชื่อว่า Rogue นะครับ Rogue ก็จะเป็นตัวละครต่างๆ ซึ่ง มีมากมายหลายแบบหลายตัวมากนะครับผมนี่ก็ผมซื้อตัวเกมนี้มานะในช่วงแรกก็จะได้ตัวละครฟรีบางส่วนนะครับนอกนั้นก็จะต้องเสียเงินซื้อนะครับโอ้โหแบบ แพงอ่ะบอกเลยนะครับ อันนี้ก็ตัวที่เท่สวยๆเนี่ยเพียบเลยคือผมชอบอย่างนึงคือเขาออกแบบตัวละครเกมนี้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ อาจจะถูกใจหลายคนเนาะเนี่ยอย่างตัวเท่ๆอย่างดีมาหรือกลิชแบบนี้นะครับผมมันดูแบบเอาใจวัยรุ่นมากเลยนะ ตัวสวยๆก็มีนะครับผมอย่างเช่นโรนินอันนี้ก็เป็นนางเอกของเกมที่โผล่มาใน trailer เลยนะครับแล้วก็ตัวใหม่อย่างพวก Y นะครับ VY ไม่รู้อ่านชื่อว่าอะไรเลย The Fixer อะไรพวกนี้โอเคเดี๋ยวมาลองเล่นกันดูว่าเป็นยังไงนะครับเกมก็เหมือนเกมทั่วไปเลยนะครับมี Battle Pass นะครับผมนี่มีโปรไฟล์ของเราเนี่ยผมเล่นไปน้อยมากคือมันเป็นเกมที่ผมซื้อมาดองเอาจริงแต่ช่วงนี้ผมเห็นว่าเกมมันจะกลับมาบน Steam นะน่าจะได้กระแสพอสมควรก็เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูนะครับมา แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งของเกมนี้ตอนนี้มันเปิดนะครับก็คือมันมีเซิร์ฟเวอร์เอเชียแล้วนะครับก่อนหน้านี้มันไม่มีเอเชียนะ นะโอเคครับก็เดี๋ยวผมเลือกเป็น6 6 6 Deathmatch แล้วกันนะครับเอาหมดง่ายดีนะครับ เรื่องจำนวนคนในเซิร์ฟเวอร์ คือก่อนหน้านี้มันเปิดเฉพาะบน Epic Game Store ใช่ป่ะทีนี้หลายคนก็ไม่ได้ซื้อมาเล่นมันก็เลยจะหาห้องนานมากคือเหมือนกับเซิร์ฟ เอเชียเนี่ยโตเกียวเราเนี่ยไม่ค่อยมีคนเล่นเลยครับเนี่ยหาห้องนานมากอันผมจะแกล้งๆ สลับเซิร์ฟไปเป็น เดี๋ยวนะ มันมีวิธีปรับอยู่นะครับ คือผมมันเข้าเกมนานมากนานมากๆจนแบบเริ่มงงแล้วว่ามันเปลี่ยน ไอ้นี่ยังไงเซิร์ฟเวอร์ โอ้โหเครื่องตั้งเอาตายหมดคือเกมมันกินสเปคน้อยมากครับคุณผู้ชม มันเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ไงวะ Change game mode นี่ผมจะไปเล่น แถวอเมริกา คนเล่นเยอะนะครับเกมนี้ ลองดูว่าจะเจอห้องอะไรเมื่อกี้10 วิหาห้องไม่เจอ ปรากฏอเมริกาไม่เป็นนาที <laughs> มาไหม คือผมจำไม่ได้แล้วว่าแต่ก่อนอ่ะเซิร์ฟเวอร์เกมที่เขานิยมเล่นกันอ่ะมันเซิร์ฟเวอร์อะไรแต่ว่า North America เนี่ย มันค่อนข้างแน่นอนอ่ะว่าหาห้องเร็วมากนะครับ ผมบอกแล้วได้ห้องเล่นแล้วครับก็สลับมาเซิร์ฟยุโรปนะแต่ ping เนี่ยไม่รู้จะขนาดไหนเดี๋ยวลองเล่นลองยิงดูก็น่าจะรู้นะครับgameplay ก็จะเป็นอย่างที่ผมบอกผมเลือกเล่นโหมด6 vs 6 Deathmatch นะครับก็แบ่งเป็นทีมทีมละ6คนเดี๋ยวมาดูกันตัวละครแต่ละตัวก็จะมี skill ความสามารถที่แตกต่างกันไปนะครับเดี๋ยวมาดู gameplay กันจริงๆว่าจะเป็นยังไงอันนี้แผนที่ f a v o l e s นะครับบราซิล ใน 6 คนนะครับของเราก็จะเลือกตัวละครที่แตกต่างกันออกไปนะครับผมเอา ทารอนเนี่ยมันหล่อจริงเลยนะฮะ มา Select Rogue นะครับอันนี้ก็จะสามารถจัด loadout ได้นะครับก็เป็น skill ต่างๆนะครับมี Radar Dart มี Radar Dart นะมี Mag Glove นะครับผม passive นะครับอันนี้สามารถเก็บของจากระยะไกลได้อันนี้ปักเข็มออกไปนะไม่สแกนศัตรูในระยะไกลได้นะครับผมว่าคนนี้แล้วกัน นะครับนี่6คนนะครับผมนี่เลย สิ่งหนึ่งที่ผมชอบคือ intro เปิดตัวนี่ครับโคตรเท่คุณผู้ชมมันเท่มากนี่แล้วก็บอกเลยใครเป็นใครนะครับ The Yoy as Talon นี่ครับ นี่ชื่อผู้เล่นตามด้วยเป็นตัวละครนี้แม่งอย่างเท่อะ มาครับอันนี้ก็เป็นโหมด6ปะทะ6นะครับผมเป็น team deathmatch นะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดไอ team deathmatch นี่ มัน
You rogues are lucky to have me.
นี่ครับ
Could be on the other side.
แล้วก็ gameplay จะเป็นแบบนี้ครับคือเริ่มมามันจะเหมือน Counter Strike เลยเหมือน Valorant เลยคือเริ่มมาเรามีเงินครับเราก็เลือกปืนหนึ่งกระบอกนะครับ
That works.
แล้วก็เงินเนี่ยเลือกเอาได้ว่าจะอัพ skill หรือว่าจะอัปเกรดปืนก็ได้นะครับผมเลือกเอา skill แล้วกันเอาเป็นเวลาจะหมดแล้วเอาเป็นนี้ อันนี้เราเปลี่ยนอาวุธเร็วขึ้นนะครับแล้วก็ reload กระสุนเร็วขึ้น นะครับส่วนเวลาลงนี่จะเหมือน Battle Royale นิดนึงครับมีโดดร่มลงไปนะครับ มา อันนี้เหมือนกับว่าใคร50 kill ก่อนชนะนะครับอันนี้ก็เป็นแผนที่ที่เพิ่งอัพมาใหม่แน่นอนผมไม่เคยเล่นแผนที่นี้เลย นะครับ ครับ
Where are you hiding?
ปาไป เฮ้ยเหมือนเจอแล้ว gameplay จะเป็นประมาณนี้นะครับ เหมือนกราฟิก ultra จะหนักไปสำหรับโน้ตบุ๊กผมนะ เมื่อกี้ผมยิงไม่โดนเลยเมื่อกี้ โอ๊ยเอื้อ เหมือนกับ ping นี่น่าจะมีผล พอสมควรนะผมไม่รู้มี ping ให้ดูหรือเปล่า latency อะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเพื่อนล้มไปชุบได้นะเพื่อนล้มไปชุบได้ จริงๆผมหวังว่าพอเกมมาเปิดบน Steam แล้วคนจะเล่นเซิร์ฟเอเชียกันเยอะขึ้นนะเพราะว่าเกมมันสนุกนะครับแต่ว่าคนเล่นแถบบ้านเราเนี่ยไม่ค่อยมีเลย
I can't.
ข้างหลังเหรอใช่จริงๆด้วย โอ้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 เอื้อ โอ้โอ้โหท่าคาน โอ้โดนลุมอะไม่ไหว58 เกมมันจะประมาณนี้นะสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นจริงๆมันเป็นเกมฟรีที่แบบมันก็เล่นเพลินเดียนะมันไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่อุ้ย มัวแต่พูดเกือบ เลือดถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะฟื้นเองได้นะครับอย่าโดน damage นาน มีกลิ้งตัวได้นะครับ เอาดิเอาดิโอ้โหมันโอ้โหโอ้โห ผมได้ assist ได้ assist ถ้าได้เงินนี่คือได้ assist ครับ ดูเดือดดูเดือดไม่นะอ๋อชุบเองอยู่
Stop touching me.
เห็นตัวผมเห็นตัวผมเห็นตัว เอ้ยตายครับอันนี้น่าจะเป็นผลมาจาก ปิงนะครับผมเมื่อกี้เห็นเลยว่ายิงแล้ว damage กว่าจะขึ้น ว่าเวลาผมจะเก็บเกมไว้อยู่เฉยๆนะเดี๋ยวตอนเกมเปิด ค่อยไปเล่นเซิร์ฟเอเชียให้ดู โอ้เพื่อนอยู่นั่นกันหมดเลย มาดิมาดิ จริงๆเกมฟรีคุณภาพสูงมันก็มีแหละแต่บางทีใครที่อยากเล่นเกม casual ง่ายๆก็เกมนี้ครับผมว่าเพลินๆเนี่ยมัน lag อย่างเห็นได้ชัดเลยครับคุณผู้ชม โอ้โหเข้าหัวนะเมื่อกี้ บางทีแม่งดูเหมือนเกม RPG นะมีเลข damage ตอนนี้ทีมผมเป็นฝ่าย นับฝ่ายตาม 13-16 เอาเรื่องเลยเนี่ย2แต้ม2แต้ม คือถ้า ping มันโอ้ อ้าวตายเลย เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอไม่ตายคุณพระ มันต้องงี้ เรียบร้อยครับ เหมือนเกมนี้คนเขาไม่ค่อยอยากจะรอเกิดกันสักเท่าไหร่วะ
Lethal out.
ล่วงไปครับโอ้ยโดนแฮกโดนแฮก
Enemy spotted.
ล่วงไปครับล่วงไปครับ เฮ้ยเอาอีกเอาอีก มาเยอะมากตรงนี้เหมือนเป็นจุดเกิดศัตรู นี่ผมสามารถอัปเกรดได้นะ โอเคมา โอ้อัปเกรดแล้วกระสุนเยอะขึ้นมากเลยคุณผู้ชม22 24ครับคะแนนโอเคไม่แย่ 10 ลายครับ ล่วงไป ตุ๋ยกันอย่างเห็น ยังไงครับยังไงครับ โอ้ ช่วยซ้ำให้ เฮ้ยเพื่อนไม่เห็นเลยเหรอข้างหลังฮัลโหล ล่วงไปครับล่วงไปครับเอาครับเอาหน่อยครับ ไอ้ระเบิดเมื่อกี้สวยมากยิงฟรีหลายคนตอนนี้ผมฆ่า10ล้ม4โอเคไม่แย่ไม่แย่สกอร์ไม่แย่ เฮ้ยข้างหน้า ล้ม อยู่ไหนครับ สแกนหน่อยครับ ล่วงไป อิ่มเลย ผมว่าถ้าไม่ ping นี่มันจะสนุกมากจริง ถ้าไม่ ping มันจะเป็นเกมที่เล่นเล่นมันมากเดี๋ยวผมรอเล่นอีกทีเซิร์ฟเวอร์เอเชีย ผมว่าเปิด Steam คนน่าจะเล่นเซิร์ฟเอเชียเยอะขึ้น ไหนอ่ะ โหดูดิคือเรายิงไปเนี่ยเราไม่รู้เลยว่ามันโดนหรือไม่โดน ส่วนมากคนก็จะไม่รอนะตายเขาก็ตายเลยนะมาอัปเกรดมาเงินเหลือเยอะเงินเหลือเยอะ แต่มันดีนะมันอัปเกรดระหว่างอย่างนี้ได้เลย3539ว่าคะแนนไม่น่าตีตื้นไหวนะ มันมีทางนี้โอ้โห smoke หนาแน่น เฮ้ยชิบหายมันตั้งโลกกันอย่างนี้เลยเหรอ เออ เออ หูหูหู จริงๆมันแอบมึนเนาะเวลาโดนแฮกโดนอะไรพวกนี้ หลายหน้าหลายตามาก ข้างหลังหรือเปล่าเหมือนนี้ข้างหลังมา เฮ้ย43แล้วคะแนนนำว่ะ เฮ้ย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  เฮ้ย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 ไม่เอาไม่เอาเจ็บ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  ดูดิคือมันด้วยความที่มันปิงอะคุณผู้ชม กว่าจะยิงเข้าตัวกว่าจะยิงเข้า damage นานมากอีก5 kill ครับชนะฝั่งนู้นก็45เหมือนกัน เอื้อระเบิด เฮ้ยมีโดรนช่วยชีวิตแจ่มเลยครับผม
Don't stand too close to the flame.
ผมบอกแล้วมันเป็นเกมที่สนุกมากคุณผู้ชมเกมเซิร์ฟเวอร์เอเชีย Steam เปิดแล้วลองไปโหลดมาเล่นกันดูครับผมว่าน่าจะเพลิน
Nice work, team. Checks in the mail.
ชนะครับโอ้ยได้ใจจริงๆ เหมือนชนะรอบแรกป่ะเกมแรกป่ะ หรือแบบเห็นเป็นเกมหวานชนะเลยโอเค นี่ครับ อันนี้พอชนะก็ได้เป็น Battle Pass นะครับผมแล้วก็ได้เป็นค่าชื่อเสียงนะครับ Reputation Match Summary อันนี้ก็จะเป็นสกอร์โดยรวมนี่ผมดาวไป10ค่าไป17นะ damage คือ 1,900ผมได้ที่โอ้โหได้ที่3 point 30,000โอเคนะ นี่ครับแล้วก็จะมี Daily Contract หรือภารกิจรายวันที่เราทำกันนะครับมีโปรไฟล์ มี shop อันนี้เหมือนยังไม่มีอะไรขึ้นมาเดี๋ยวรอดูว่าเซิร์ฟเวอร์เอเชียเปิดแล้วจะมีอะไรเพิ่มเข้าหรือเปล่านะครับก็ประมาณนี้ครับ Rogue Company ใครที่สนใจก็เดี๋ยวลองไปลองโหลดมาเล่นกันดูบนเซิร์ฟเวอร์เอเชียนะดาวน์โหลดได้บน Steam เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับโอเคแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำวิดีโอแนะนำตัวละครใน Rogue Company อีกทีนะครับโอเคสำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเกมใหม่ๆจากผมนะครับ The Yoice Official โอเคครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ